การแก้ปัญหาความล่าช้าของรัฐ และเสียงตัดพ้อของชาวบ้าน ต้องเริ่มต้นด้วยการปฏิรูประบบราชการอย่างจริงจัง เพื่อสร้างความคล่องตัวเชิงกลไก ซึ่งหมายถึงการปรับปรุงระเบียบปฏิบัติ ให้สามารถตอบสนองต่อวิกฤตได้เร็วขึ้น โดยไม่สูญเสียความโปร่งใส หนึ่งในแนวทาง คือการนำเทคโนโลยีดิจิทัล เข้ามาใช้ในกระบวนการอนุมัติ และจัดซื้อจัดจ้างฉุกเฉิน เพื่อลดขั้นตอนที่เป็นกระดาษ และลดเวลาในการรอการลงนาม การสร้างระบบปฏิบัติการร่วม ระหว่างหน่วยงานรัฐในพื้นที่ และภาคประชาสังคม เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สำคัญ โดยการมอบอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถจัดทำบัญชีทรัพยากรฉุกเฉิน และมีอำนาจในการเบิกจ่ายงบประมาณเล็กน้อย เพื่อการช่วยเหลือเบื้องต้นได้ทันที โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากส่วนกลาง การปฏิรูปเหล่านี้ต้องมาจากความเข้าใจว่า ความล่าช้าเพียงไม่กี่ชั่วโมง ในภาวะวิกฤต อาจหมายถึงความแตกต่างระหว่างเป็นกับความตายสำหรับชาวบ้าน การปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรของรัฐ ให้เน้นผลลัพธ์ที่รวดเร็ว มากกว่าการปฏิบัติตามขั้นตอนทุกกระเบียดนิ้ว จะเป็นกุญแจสำคัญในการกอบกู้ความเชื่อมั่นของประชาชนกลับคืนมา